Killing all faith in a minute, feeling the bass of a renaissance.
สวัสดีครับผมโอสมาคมรถแต่งครับแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักกับนักแข่งท่านหนึ่งครับนั่นก็คือพี่ทอมนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเขามีประสบการณ์กว่า 10 ปีนะครับในการแข่งขันรถยนต์นะครับและวันนี้ครับเขาจะให้ความรู้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวเป็นนักแข่งนะครับการเตรียมรถนะครับแล้วก็สภาพร่างกายนะครับและสำหรับใครที่อยากเป็นนักแข่งนะครับพลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่ทอมก็จะให้ความรู้วันนี้ครับและตอนนี้ผมอยู่ใกล้สนามแข่งเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ทอมกันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมทอมนิรุสจริตนะครับ นักแข่งจากงาน Toyota Racing Car Thailand นะครับ ในรุ่น Isuzu One Make Race ครับ แล้วก็เป็นพิธีกรด้วยนะครับ
ได้ข่าวว่าพี่เป็นนักแข่งรถมากว่า 10 ปีแล้วพี่
โอ้โดยคร่าวๆประมาณนั้นนะ
ครับ
ประมาณเกือบ 10 ปีครับ
อย่างนี้พี่เตรียมตัวยังไงบ้างพี่ก่อนแข่ง
การเตรียมตัวของพี่อะครับการแข่งรถเองเนี่ย นอกจากในเรื่องของรถแล้วแน่นอนเพราะว่ารถเนี่ยเหมือนเป็นมือเป็นเท้าเราเนาะ
ครับ
นั่นก็คือในเรื่องของร่างกายนะครับ การเตรียมตัวส่วนใหญ่เลยพี่ก็จะออกกำลังกายบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งหรือว่าเข้าฟิตเนสบ้างนะครับ เพื่อเพิ่มความฟิตให้กับตัวเองเพราะแน่นอนว่าเวลาเราอยู่ในรถเนี่ยซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างร้อนนะเพราะบางทีส่วนใหญ่ข้างในเราจะไม่ค่อยเปิดแอร์เท่าไหร่ต้องอยู่ในชุดแข่งที่เรียกว่าค่อนข้างหนาเลย
ครับ ครับ ชุดแข่งนี้คือมีอะไรบ้างพี่
ชุดแข่งนะอ่ะเดี๋ยวพี่ไล่เรียงเลยแล้วกันเนาะโดยหลักๆเนี่ยชุดแข่งจะมีประมาณนี้นะครับ
โอเค
เริ่มจากอุปกรณ์ความปลอดภัยก่อนเลยก็แล้วกันนะ
ครับ
อย่างแรกคือหมวกกันน็อก
อืม
แน่นอนครับหมวกกันน็อกเราก็ต้องเลือกให้เป็นหมวกกันน็อกที่ได้รับมาตรฐาน FIA ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งหมวกกันน็อกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของศีรษะนะฮะ
แปลว่าในตอนแข่งเราต้องใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลา
ถูกต้องใส่ตลอดเวลานะครับ
แปลว่ามันจะร้อนมากเลยใช่ไหมพี่
โอ้โห อยากให้ไปนั่งด้วยกัน อยากให้เลโอไปนั่งด้วยกันนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวผมมีแผนเหมือนกันว่าเดี๋ยวอนาคตจะต้องลงแข่งให้ได้
ได้สิ
อย่างนี้อันนี้คืออะไรพี่
ด้านล่างตรงนี้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะที่ตอนหลังมาเนี้ยถือว่าระดับโลกเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วล่ะแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยหลังๆหลายคนก็ใช้กันมากขึ้น
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานณปัจจุบันนี้แล้วนะฮะเขาเรียกว่า HAND นะครับซึ่ง HAND เนี้ยมันก็จะไปล็อกกับตัวหมวกกันน็อกที่เป็นหมวกกันน็อกสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะนะครับพอเขาล็อกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ
ครับ
protect คอของเรา เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเวลาชนด้านหน้าด้วยความแรงอย่างเงี้ย
อืม ครับ
บริเวณในส่วนของ ของคอเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่ามีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะ ดังนั้นฮานตัวนี้แหละจะเป็นตัวช่วยเรา
อ๋อ ก็คือมันจะล็อกแล้วก็ซับคอเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างรองเท้าอย่างเงี้ยพี่เราก็ต้องเลือกไหม
ครับ รองเท้าเลือกไหมแน่นอนอย่างแรกเลยถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องการจะไปแข่งงานใหญ่ๆหรือว่าใช้ในอนาคตเนี่ยพี่เชียร์ให้เลือกรองเท้าที่เป็น FIA นะครับซึ่งมันมีเรื่องของการกันไฟแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราแข่งงานที่มีมาตรฐานมากขึ้นเนี่ยการตรวจเช็ค
อ๋อ ครับ
FIA เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมดังนั้นเราก็เลือกที่มี FIA จะดีกว่า
อืม
นะครับสำหรับรองเท้า
ผมเห็นในหลายๆคลิปเนี่ยคือรถชนแล้วไฟท่วมทั้งคันแต่ว่านักแข่งนี่คือเดินออกมาแบบสบายมากแปลว่าชุดเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเราได้เยอะเลยใช่ไหมพี่
ครับ ต้องแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปว่าชุดเนี่ยทุกอย่างของนักแข่งเนี่ยต้องการไฟเพราะว่าอย่างที่ลีโอบอกไปว่าเราจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งมีไฟท่วมรถเลย
ครับ
เหตุการณ์อะไรที่เป็นเฉพาะหน้ามันเกิดขึ้นได้ตลอดดังนั้นสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตของนักแข่งในหมวกกันน็อกเราจะมีนี่ครับหลายคนเรียกว่าไอ้โม่ง
อ่ะฮะ
แต่จริงๆมันคือ balaclava ซึ่งตัว balaclava นี้นะครับก็จะเป็นวัสดุที่กันไฟเหมือนกันใส่ด้านในก่อน1ชั้นนะครับ
ก็คือเราใส่อันนี้ก่อนที่จะใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมพี่
ถูกต้อง ถูกต้องใช่แล้ว
หูแปลว่าเราจะร้อนมากๆ
โอ้โหเรียกว่าเหงื่อออกตามร่องผมกันเลยทีเดียว สุดๆฮะ
<laughs> เราจบในส่วนของเครื่องแต่งกายไปแล้วหลายๆคนถามมาว่าถ้าอยากจะเป็นนักแข่งควรเริ่มต้นยังไงพี่
การเริ่มต้นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่าคนที่จะเริ่มต้นในการแข่งขันรถยนต์เนี่ยสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือเรื่องของความรักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตก่อนถ้าเกิดสมมติว่าคุณรักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตพี่เชื่อว่าทุกคนจะพยายามฝึกซ้อมเข้าไปในสนามไปเจอพี่ๆเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตอาจจะห่างไกลแต่จริงแล้วปัจจุบันนี้มันทำให้เราใกล้ชิดกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตใกล้มากขึ้นเพราะว่ารถในการแข่งขันนี่ก็มีหลายรูปแบบนะครับอย่าง
ครับ ครับ
One Make Race เองก็อาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณมาก
ครับ
ก็สามารถแข่งขันได้ก็ใช้ skill ในการขับขี่ก็สามารถที่จะสนุกกับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตได้เหมือนกันถ้าพูดถึงการขับขี่รถยนต์บนท้องถนนเนี่ยกับในสนามเนี่ยพี่ว่าหลักการมันค่อนข้างที่จะมาใช้ด้วยกันได้แต่นิดหน่อยในเรื่องของการขับขี่ในสนามทั้ง racing line ทั้งในเรื่องของจุดเบรกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พี่ว่าถ้าเรียนเนี่ยเราก็จะมี basic ที่ดีแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการแข่งขันได้อย่างดีแล้วก็สามารถต่อยอดได้ในอนาคตนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครเรียนมาก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนมาก็สั่งสมประสบการณ์เอาก็แล้วกัน
อย่างรถมาถึงรถกันดีกว่า
ได้เลย
รถนี่ต้องทำอะไรบ้างพี่
พี่ต้องบอกก่อนแล้วกันนะซึ่งแข่งขันในรุ่น
ครับ
Isuzu One Make Race นะครับดังนั้นกฎกติกาของ One Make Race เนี่ยแน่นอนครับว่าต้องเป็นรถที่ไม่มีการปรับแต่งเครื่องยนต์
ครับ
นะครับผมทำได้แต่ช่วงล่างดังนั้นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการแข่งขันสำหรับรุ่น Isuzu One Make Race เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ skill นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยพอมีเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับคุณจะใช้การขับขี่อย่างไรใช้เทคนิคอย่างไรที่จะสามารถไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับนี่คือความสนุกของ One Make Race
คือลดความแรงเท่ากันหมด
ใช่
แต่อยู่ที่ใครจะเซ็ตสมรรถนะรถให้ดีขึ้น
ถูกต้อง
อย่างคันนี้พี่คือทำอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าเริ่มจากเอาข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดูด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นมาจากผู้จัดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนเขาก็จะ มี skirt ด้านหน้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีฝากระโปรงนะที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้ให้มาเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะแข่งในรุ่นของ One Make Race เนี่ยซื้อรถมันก็จะได้ complete แบบนี้มาเลย พร้อมขับพร้อมแข่งเลย
อ๋อ พร้อมแข่งเลยใช่ไหม
ถูกต้องมีหูล่งหูลากอะไรอย่างนี้พร้อมที่จะเป็นรถแข่งขันได้เลย
นี่เห็นคันนี้แบบว่ามีฝากระโปรงอันนี้น่าจะเป็น
ใช่
pure carbon
ถูกต้องใช่แล้วฮะ เป็นของอากานะนะ แล้วก็รวมไปถึงแน่นอนครับ ก็มีกิ๊บล็อกนะฮะ เอาไว้สำหรับเวลา service นะ คุณก็สามารถเปิดปุ๊บดึงออกมาได้ง่าย ๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้
คือกิฟเนี่ยเราไม่ต้องไปดึงเปิดในรถยนต์แล้ว
ถูกต้องฮะ
เราดึงตรงนี้เพื่อเปิดฝากระโปรงหน้าได้เลย
ใช่ เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ง่ายต่อการ service ด้วย นอกนั้นก็จะเป็นช่องระบายอะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น pattern เดียวกันแบบนี้หมดเพราะว่าเขาจะถูก
ครับ
fix มาแล้วว่ารถเนี่ยจะต้องเป็นรูปแบบเดียวกัน
นี่เห็นไหมจะมีชุดด้านล่างเพิ่มเข้ามาก็ช่วยในด้านของ aerodynamic
ถูกต้องใช่เลย แล้วมันดูหล่อดูขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ดูหล่อขึ้น
เนาะดูแบบหน้าเต็มขึ้น
ดูเต็มขึ้นแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยน่าจะมีโหลดใช่ไหมพี่
ถูกต้องฮะในส่วนของช่วงล่างเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยโช้คที่ให้มาจากทางผู้จัดเองเนี่ยก็จะเป็นโช้ค Hotbit ที่มี sub tank ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยู่ที่การปรับแต่งของแต่ละนักแข่งแล้วล่ะ รวมไปถึงในเรื่องของยาง
ครับ
นะครับ ก็การแข่งขัน One Make Race ของ Isuzu One Make Race ที่พี่ทอมแข่งเนี่ยบังคับต้องใช้เป็น ยางโตโย R ตอง8 R นะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างดี
คือยาง R ตอง8นี่คือมันจะเป็นเหมือนยางที่อยู่ในสนามแข่งผมว่ามันน่าจะหนึบมากเลยนะ
ค่อนข้างหนึบเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าพอเวลาเขาเหนียวได้ที่ของเขาแล้วเนี่ยก็เกาะเป็นตุ๊กแกทีเดียวเชียวแหละ แต่ว่าก็ต้องพยายามหมั่นเช็คอยู่หน่อยเพราะว่าค่อนข้างที่จะหมดเร็วเหมือนกันถ้าเกิดคุณใช้ซ้อมทั้งแข่งด้วยเนี่ยก็หมดเร็วใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อหมดเร็วใช่ไหม เอาจริงๆแต่ยางแบบนี้คือสามารถเอามาใช้ในถนนได้ไหมพี่
นะครับ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าหลาย ๆ คนไม่เลือกใช้เพราะมันค่อนข้างเปลือง
<laughs> โอเค
ค่อนข้างเปลืองเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็ใช้บนถนนได้
แปลว่าถ้าเราใช้บนถนนในความเร็วสูงๆหรืออะไรเงี้ยจะดีมาก
ครับ ดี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 นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่าพี่
ได้เลยครับผม
ภายในนี้ทำอะไรมาบ้างพี่
จริงๆ ภายในก็อย่างที่บอกครับว่ากติกาเนี่ยเป็นรถที่ถูกปรับเซตมาจากทางผู้จัดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วก็จริงๆ มันก็พอเพียงแล้วล่ะสำหรับใช้ในการแข่งขันนะครับ อย่างแรกเลยคือแน่นอนเขารื้อทั้งหมดออก
ครับ
นะครับ ส่วนที่สามารถติดไฟได้เนี่ยพรมอะไรต่างๆ
อ๋อ
ก็ถูกรื้อออกหมดเลย
ก็คือจะไม่มีชิ้นส่วนไหนที่แบบพอจะติดไฟได้เช่นพรมเช่นเบาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ก็จะเอาออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีถังดับเพลิงหนึ่งถังอยู่ด้านในคือต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวขอดูถังดับเพลิงหน่อยพี่ roll bar เต็มคันเลยพี่
เป็นอุปกรณ์มาตรฐานได้เลย เต็มคันเลย เต็มลำเลยนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้าง safe แล้วก็ปลอดภัยสำหรับนักแข่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะเนาะ ดังนั้น roll bar ก็ต้องจัดเต็มมาแบบนี้ แล้วก็รวมไปถึงมี side bar ด้านข้างนะครับเผื่อถูกกระแทกจากด้านข้าง ตรงนี้ก็สามารถช่วยนักแข่งได้เยอะเหมือนกันเวลา
อ๋อ
ปะทะกันด้านข้างเนี่ย
รถไม่มีผมมีเบาะตัวเดียวพวงมาลัยต้องเปลี่ยนไหมพี่
เบาะตัวเดียวพวงมาลัยเปลี่ยนครับที่ใส่มาให้เป็น Sparco นะฮะแบบก้านยกแบบนี้นะครับก็ดีกว่าพวงมาลัยเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะก็ถือว่ากระชับมือแล้วเวลาเราจะหมายถึงว่าจะขับขี่ handling อะไรพวงมาลัยต่างๆเนี่ยพวงมาลัยแบบซิ่งแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกและง่ายกว่า
วงมันอาจจะเล็กลงกว่าของเดิมใช่ไหมพี่เวลาเลี้ยวเราก็จะตีวงแคบขึ้น
เล็กลงใช่ ถูกต้องแล้วก็ด้วยหนังที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกาะติดกับถุงมือ
ครับ
นะครับที่เป็นถุงมือแข่งเราได้เป็นอย่างดีเวลาสมมติเราจะสาวไปสาวมาหรือว่าเราต้องการจะ control แบบเร็วๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเรามากกว่าแต่ว่ากฎของ One Make Race เนี่ยแน่นอนถึงแม้ว่าจะรื้อออกหมดแล้วเนี่ยแต่ของบางอย่างก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ
คอนโซลด้านหน้าก็ยังต้องเป็นของเดิมนะครับยังมีแอร์นะครับมีวิทยุทุกอย่างยังต้องเป็น เหมือนกับรถที่จำหน่ายมาจากโรงงานนะครับแล้วก็รวมไปถึงด้านข้างตรงนี้ด้วยก็ยังไม่ได้รื้อออกก็ติดมาให้แบบนี้เลยครับ
อ๋อ ก็ยังเหมือนเดิมคือกระจกก็ยังเอาขึ้นเอาลงได้ปกติ
ได้เหมือนเดิมเลยเหมือนรถบ้านเลย
แล้วก็มีกระจกข้างเหมือนเดิมด้วย
ใช่ใช่ใช่
ผมต้องบอกคันนี้สวยมากๆอย่างผมเองเนี่ย
สวยไหมได้เนาะ เลโอแข่งไหมล่ะ
ถ้าผมอยากเป็นนักแข่งเนี่ยพี่ผมต้องทำยังไง
ครับผม ซื้อรถฮะ
ซื้อรถก่อนเลยใช่ไหม
ครับผม
<laughs>
อย่างแรกเลยแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไปที่สนามแต่ถ้าเกิดเลโอขับรถอยู่แล้วพี่ว่าแป๊บเดียว
ก็อาจจะลงรายการรุ่นไม่ใช่แบบว่า
อ่าฮะ
แรงๆมากใช่ไหมพี่
ครับจริงๆอะรุ่นนี้ก็เหมาะกับเลโอนะฮะ
ครับ
สนใจเลยไหมฮะ
ได้เลยพี่
ได้ เทียบ จัดไปฮะ
<laughs> อันนี้คือสปอยเลอร์ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วคือที่ต้องบอกว่าสปอยเลอร์เนี่ยเพิ่งมามีในปีนี้นะตัวนี้ก่อนหน้านี้ไม่มี
ครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นกระบะท้ายธรรมดานะครับตอนหลังเขามีสปอยเลอร์มาเพื่อเพิ่มแรงกดให้กับด้านท้ายด้วยนะครับเพราะว่ารถในช่วงหลังๆเนี่ยแต่ละคนเริ่มขับได้เร็วขึ้นเขาก็เรียกว่าอยากได้แรงกดจากด้านท้ายมากขึ้นก็
ก็คือจะมี downforce ลงมา
ถูกต้องนะครับก็เลยใส่มาในปี2ปีนี้แหละที่มีใส่ตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็ทำให้รถดูสวยมากขึ้นด้วยนะ ครับ
โหสวยมากสุดยอดเลยพี่
โดยรวมประมาณนี้
ครับพี่ทอมแล้วผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแข่งเนี่ยเขาต้องปิดแอร์จริงปะ
ครับ ปิดแอร์ครับใช่ถูกต้องเลย
แปลว่าข้างในจะร้อนมาก
ร้อนมากๆเลย
อย่างนี้พอร้อนขนาดนี้พี่ทอมมีวิธีดูแลตัวเองยังไงพี่
ว้าวพอผมพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าจริงมันก็มีหลายส่วนนะฮะ
ครับ
อย่างแรกเลยในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยแน่นอนเราต้องทาครีมกันแดดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ทาหน้าอะไรต่างๆนี่ก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกครั้งเวลาก่อนออกไปแข่งเพราะว่าเราเจอแดดขนาดนี้ไม่ดูแลตัวเองไม่ไหวจริงๆฮะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของนี่เลยหนังศีรษะของเราครับส่วนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าบางทีเวลาเราแข่งเนี่ยเราใส่ชุดแข่งแบบเต็มที่แบบนี้ใส่อุปกรณ์
อืม ครับ
safety ทั้งหมวกกันน็อกทั้งฮาอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
มันทำให้ข้างในเนี่ยมันเหนียวมากนะบางทีเนี่ยถึงขั้นขนาดแบบแมลงบินเข้าไปเนี่ยโอ้โหหลงทางออกมาไม่ได้อะไอ้นี่ว่าสุดแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะเลโอ
อ๋อ ครับ
นั่นก็คือในเรื่องของรังแคครับ เหมือนมารังแกเรายังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าทุกครั้งที่เราขับไปหรือว่าไปแข่งเนี่ยนะมันอยู่ในสนามเป็น10รอบใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยเราแทบอยากจะเข้ามาจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำไปสระผมเดี๋ยวนั้นเลยเพราะมันคันมากจริง
อืม ครับ ผมเองก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะแบบว่าเวลาออกกองบ่อยๆแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้พี่มาเคลียร์ให้ผมหน่อย
ครับ ได้สิคุณอยากเคลียร์ใช่ไหมตามผมมานี่เลยครับคุณเลโอครับ
ครับพี่
ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ต้องบอกว่าพี่พกติดไว้ตลอดเลยนะ
คืออันนี้คือกระเป๋าที่แบบเดินทางใส่ชุดแข่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพราะว่าทุกครั้งเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้กระเป๋านี่พี่ใส่ชุดแข่งใส่อุปกรณ์เตรียมอาบน้ำอะไรต่างๆเอาไว้ตลอดเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ
อืม ครับ
นี่พกติดมาด้วยเลย นี่ Clear Men Cool Sport Menthol นะครับเป็นสูตรเย็นสูตรคั่วด้วยเหมาะกับอากาศบ้านเราแบบนี้เลยโอ้โหยิ่งเจออากาศแบบนี้นะเลโอนะ
ครับ
ใช้เข้าไปนะเย็นสบายครับและที่สำคัญนะแก้ไขปัญหาของผู้ชายได้อย่างตรงจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรังแคปัญหาผมมันนะครับหรือว่าปัญหาต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ชายนะเจ้า Clear Men Cool Sport Menthol เนี่ยสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุดมากๆสำหรับผู้ชายอย่างเราเรียกว่าดีกว่าที่เลโอใช้แชมพูของคุณแม่อยู่ตอนนี้แน่นอนอ่ะ
จริงเหรอพี่เพราะว่าปกติเนี่ยผมแบบว่าเข้าน้ำก็คือคิดว่าใช้แชมพูอะไรก็ได้เหมือนกันถึงว่ายิ่งใช้ยิ่งคันอะไรอย่างนี้แล้วเวลาที่ผมไปออกกองบ่อยๆอะพี่สระผมไปแล้วอะผ่านไปถึงตอนเย็นเนี่ยคือเหนียวอีกแล้วเหมือนไม่ได้สระผมมา3 วันเนี่ยพี่
เราไม่ได้สระผมหรือเปล่า
<laughs> สระแล้ว
เอาสระแล้วสระแล้วสระแล้ว
<laughs> สงสัยต้องลองบ้างเลยพี่
ดีเลยครับผมงั้นเอาไปใช้เลยพี่ให้เลยครับพี่แนะนำเลยนะ
ครับ
Clear Men Cool Sport Menthol เนี่ยถือว่าเป็นแชมพูที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผู้ชายอย่างเราอะจริงๆเราต้องบอกว่าผู้ชายที่มีไลฟ์สไตล์แบบเราเนี่ยไม่เหมือนกับผู้หญิงนะไลฟ์สไตล์แบบผู้ชายเองบางทีเนี่ยเหงื่อจะค่อนข้างเยอะแล้วก็หนังศีรษะเนี่ยค่อนข้างมันทำให้เกิดรังแคได้ง่ายถ้าเกิดสมมติว่าเราไปใช้แชมพูของผู้หญิงเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แชมพูสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเนี่ยรับรองว่าปัญหาหายขาดแน่นอนดังนั้นต้องย้ำเลยนะว่าผู้ชายอย่างเราต้องใช้
ครับ อืม ครับ อืม
Clear Men เท่านั้น
ครับผมก็มีความคิดนี้เหมือนกันนะพี่ว่าแชมพูผู้ชายเนี่ยจะต้องใช้กับผู้ชายเราไม่ควรไปใช้แชมพูของผู้หญิง
ถูก
ว่าแต่ตอนนี้
ไม่เอาของแม่มาใช้แล้วนะ
<laughs> ว่าแต่ตอนนี้พี่ทอมยังมีรายการแข่งอะไรบ้างพี่
มีครับแต่ว่าช่วงนี้เองเนี่ยเนื่องจากโควิดนะเร็วมันก็เลยกลายเป็นว่าการแข่งขันเนี่ยมันก็ถูกเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดแต่ว่าถ้าเกิดกลับมาแข่งได้เนี่ยสนามต่อไปจะเป็นสนามที่2แล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งเราจะกลับไปแข่งกันที่สนามพีระ International Circuit ที่พัทยาของการแข่งขัน Toyota Racing Car Thailand
ว่าแต่ถ้าคนที่จะติดตามพี่ทอมอ่ะสามารถติดตามพี่ทอมได้ที่ไหนพี่
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะติดตามนะฮะก็สามารถไปดู channel ใน YouTube ได้นะครับ
ครับ
กับช่อง Tommy Channel นะครับแล้วก็รวมไปถึง Facebook ด้วย Tommy Channel เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หรือว่าใครอยากจะไปตามเฟซส่วนตัวนะ
อื ม ครับ
ก็เข้าไปได้เลยนะฮะชื่อนิรุสุจริตเลย
ครับ
ทั้ง Facebook แล้วก็ IG ด้วยเหมือนกัน
อ๋อมี IG ด้วย
ถูกต้องครับฝากไว้ด้วย
ครับเยี่ยมเลยพี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตามนะครับใครที่สนใจเนี่ยเข้าไปติดตามพี่ทอมได้ก็จะมีความรู้เรื่องรถใช่ไหมพี่เรื่องการแข่งขัน
ครับผม ถูกต้อง
หลายๆเรื่องและอีกอย่างสาวๆต้องไปติดตามพี่ทอมหล่อมาก
ครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสมาคมรถแต่งนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรกันอย่าลืมกดติดตามนะครับยังไงขวดนี้ผมขอก่อนนะครับพี่
จัดไปเลยครับผม
เดี๋ยวผมขอตัวไปสระผมก่อนแล้วกัน
ได้เลยอย่าไปใช้ของแม่อีกนะ
ครับผม
โอเค
All right. Yo, life's a cabaret, sip it like a cabernet. Stay fascinated, looking at it like a matinee. Scatterbrain, but I'm fresh like aftershave. Lead half-baked parades, naked through the masquerade. Man, your battle stations, damn, it's captivating. Can't fight fate, insanity's my adaptation. Masticating on my thoughts like a mental patient. I hit the center stage and innovate the celebration. Never made a meal, but I pay the bills. Even shady deals never gave me mind states a hater feels. Never made a meal, but I ate a meal. Licked the plate, got a fixed rate mortgage, guess I made it real. Underrated skills, still double down on them. Found common ground back when rockets dropped sound.